สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการตัดเล็บทุกคนค่ะบอกเลยว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กมากแต่ ถ้าหากตัดเล็บผิดนะคะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะทุกคนโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าคนที่มีแผลเกิดขึ้นง่ายๆอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะมันจะเป็นแผลเรื้อรังได้แล้วกลายเป็นแบบแผลติดเชื้อเน่าอูตุกตัดเท้าไปเลยจ้ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นมาฟังกันเลยนะคะ ใครที่ตัดเล็บแบบโค้งคือผิดนะคะแอดแอดต้องตัดแบบตัดตรงทุกคนค่ะและต้องไม่ตัดชิดเนื้อนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้เกิดแผลได้เกิดเล็บขบได้นะ โดยเฉพาะตรงบริเวณเล็บหัวแม่เท้าทุกคนที่มันมีความโค้ง เราอย่าไปโค้งตามเขานะ ใจเราต้องแบบหนักแน่น เราต้องตัดตรงค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเล็บขบได้ง่ายนะ ยิ่งหัวแม่เท้าทุกคนเวลาใส่รองท้องรองเท้าอะไรเงี้ย แล้วเวลาตะไบเล็บเนี่ยต้องตะไบไปในทางเดียวนะคะ ไม่ตะไบถูไปมาแรงๆอันนั้นผิดนะทุกคนค่ะ มันจะทำให้เล็บฉีกแล้วก็ขาดง่ายทุกคนค่ะ อย่าลืมนะทุกคนต่อไปนี้นะคะ ตัดเล็บแบบตรงแล้วก็ไม่ตัดชิดขอบเนื้อแล้วก็ตะไบเล็บไปในทางเดียวค่ะ